สวัสดีค่ะ เราเจอกันอีกครั้งนะคะในคลิปย้อมผมนะคะ เป็นคลิปที่สามของเราแล้วนะ คราวนี้นะคะ แป้งก็จะมาย้อมผมด้วยการใช้ wax color นะคะ ใครที่อยากดูคลิปตอนแป้งย้อมสี Ash Taupe Gray นะคะ ของพี่เจนนี่ ไปดูได้นะ แป้งแปะลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปแล้วนะ อันนี้เพิ่งย้อมมาได้สามวัน ตอนนี้ก็คือกำลังจะมาลงสีเข้มแล้วนะคะ เสียดายสีนี้อ่ะ มันสวยมากเลยอ่ะ เสียดาย เสียดาย
จะใช้ตัวนี้นะคะในการย้อม อันนี้เป็นสีน้ำตาลเข้มนะ ซื้อมา แปดสิบเก้าบาทนะคะ สีมันกันเลย
ตัวเนื้อทรีทเมนต์ก็จะเป็นสีเข้มๆ ม่วงๆ ดำๆ แบบนี้นะคะ เขาก็ให้เราไปชโลมผมให้หมาดๆก่อนแล้วค่อยมาย้อมนะ วันนี้มาย้อมบ้านเพื่อนนะ มีผู้ช่วยในการย้อมนะคะวันนี้
และนี่คือคนที่จะมาย้อมผมให้เราในวันนี้นะคะ อันนี้อันนี้ค่ะ พี่อย่าง
และตอนนี้ก็คือชโลมทั่วทั้งหัวแล้วนะคะ อย่างที่บอกว่าเราไม่สามารถตัดสินสีผมของเราได้ถึงแม้ว่ามันจะดูดสีไปหมดแล้ว เราต้องตัดสินตอนที่ผมมันแห้งสนิทแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวมาดูตอนเราไปล้างกันนะว่ามันจะออกเป็นสีน้ำตาลเข้มในเวไหนเนาะ
A few moments later.
เดี๋ยว เดี๋ยวนะ เดี๋ยว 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 มันต้องเป็นสีน้ำตาลเข้มไม่ใช่หรอ งงมากแม่ซื้อสีน้ำตาลเข้มมาแว็กแต่ได้สีเขียว แล้วคือแบบเขียวแบบเขียวมากแล้วนะ เขียวเหมือนสาหร่าย เขียวเหมือน Mermaid Green เลยอะเดี๋ยว insert ขึ้นอีกทีว่าหน้าขวดนะคะ เขาแปะสติกเกอร์ว่าสีน้ำตาลเข้ม แต่สีที่ฉันได้คือเขียวค่ะแม่ อ๋อยอะไรเนี่ย อ่ะคืออยู่ในร่มในบ้านอย่างเงี้ยมันเป็นสีดำนะ มันได้อยู่มันสุภาพมันนักเรียนนักศึกษามาก แต่อย่าลืมว่าสีแว็กนะคะ อันนี้เป็นความรู้ใครที่ไม่เคยใช้แว็กนะ แว็กอยู่กับเราแค่แป๊บเดียวนะคะ แล้วสีมันจะ fade มันจะหลุดออกเรื่อยๆเรื่อยๆ วันแรกที่ย้อมสิบสี่ใช่ไหม มาดูวันที่สิบห้าวันที่ไปเรียน ผมเขียวมากเห็นไหม เพราะว่าเมื่อคืนก็มาสระผมอีกทีนึงเห็นไหม มันหลุดไวมาก แต่ว่าโชคดีอาจารย์แกเป็นคนไม่ได้ซีเรียสมากนะคะ คลาสนี้ก็เลยรอดไปได้อย่างหวุดหวิด แต่ว่าอีกสองวันเนี้ยค่ะ แป้งจะต้องสอบแล้ว ซึ่งเอ่อมันเป็นเหตุจำเป็นมากที่ต้องผมสีดำ แป้งก็เลยตัดสินใจไปซื้อสเปรย์ฉีดผมสีดำมาฉีดผมก่อนไปสอบแล้วก็ทำการติดเน็ตนะ บางคนอาจจะสงสัยว่าทำไมแป้งไม่ลงมาดำหรือว่าย้อมดำไปเลยจะได้ง่ายจบทีเดียว เพราะว่าในอนาคตแป้งจะทำการฟอกผมอยากย้อมสีอื่นอีก ถ้าเอาสีดำมาลงมันจะล้างออกยากนั่นเองค่ะทุกคน เออ
แล้วนะคะสำหรับการรีวิวการย้อมสีผมด้วยการใช้ Wax Color ตัวนี้นะคะ เป็น ทรีทเมนต์นะ ไม่เคยใช้ยี่ห้อนี้มาก่อนเลย Top Secret Color Shining เห็นไหมว่ามันเขียนว่า แปะไว้ว่าสีน้ำตาลเอองงมากนะแกงมากอ่ะหรือว่าแป้งผมสีนั้นแล้วพอมาผสมกับน้ำตาลมันก็เลยออกเขียวหรือว่าแม่สีเขียวมันอยู่ในนี้เยอะอันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะเออไม่มีความรู้ด้านนี้เลยสเปรย์ฉีดผมเนี่ยเราฉีดแล้วผมมันจะดูแข็งๆนะอะไรก็ตามที่เป็นสีที่เป็นไม่ใช่ถาวรนะคะว่าจะเป็นแว็กซ์หรือว่าจะเป็นสเปรย์จะต้องระวังในเรื่องของเหงื่อแล้วก็ผมเปียกมากๆนะคะถ้าหากว่าเราโดนน้ำหรือมีเหงื่อนิดเดียวมันจะไหลออกมาเป็นคราบสีนั้นเลยต้องระมัดระวังมากๆนะถ้าน้องๆคนไหนที่แบบว่าทำสีผมผมทองผมบลอนด์อย่างเงี้ยแต่ยังไม่อยากย้อมดำแล้วใช้สเปรย์ฉีดเนี่ยจะต้องระวังนะคะเพราะว่ามันอาจจะโดนเสื้อสีขาวของเราแล้วเปลี่ยนสีได้ถ้าเลิกเรียนแล้วกลับบ้านมาแล้วเงี้ยค่ะรีบเปลี่ยนเสื้อออกหรือไม่ก็คอยสังเกตถามเพื่อนก็ได้แบบมึงสีโดนเปล่าอะไรเงี้ยใส่เสื้อคลุมใส่เสื้ออะไรให้มันเรียบร้อยดีๆนะคะระมัดระวังตรงนี้ด้วยนะแล้วเปรียบเทียบภาพก่อนย้อมกับหลังย้อมให้ดูนะคะมันเป็นยังไงเนาะแล้วก็ตอนไปสอบนั่นแหละค่ะใช้สเปรย์จึ๊กจึ๊กฉีดตัวนี้มันต่างจากตัว Dipso ตรงที่ว่าอพอเราสระผมแล้วอะสีมันไม่ติดมือติดเล็บนะถ้าเป็นของ Dipso อะสระประมาณสิบครั้งก็ติดเล็บสิบครั้งสีแน่นมากของ Dipso แต่ว่าตัวนี้ก็คือตอนล้างออกมาน้ำที่ออกมาจากสีผมมันก็จะเป็นสีเข้มๆเขียวๆทึบๆใช่ปะแต่ว่ามันไม่ติดมือไม่ติดพื้นห้องน้ำอันนี้คือดีมากเอาแบบไปเลยสิบเต็มสิบคือดีมากนะคะแล้วก็ไม่ค่อยติดเสื้อติดอะไรด้วยนะผมเปียกก็ไม่ติดเสื้อแต่ว่าเวลาสระไหลออกมาเออมันจะเป็นสีแบบเขียวๆเหมือนผมอย่างนี้ไงอันอะไรที่ Amazing นะคะแล้วก็สีหลุดไป สีหลุดไวมากดูสิแนะนำ ดีก็ขอบคุณทุกคนที่ดูมาจนถึงตอนนี้ใครที่มีคำถามสงสัยอยากจะถามอะไรก็ถามในคอมเมนต์ด้านล่างนี้ได้นะคะเดี๋ยวจะเข้ามาตอบสำหรับวันนี้ไปแล้วนะคะแล้วก็เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะบ๊ายบาย